มาดูครับ ท่านมีประเด็นเรื่องการตั้งหมู่ นะครับว่าไม่ชัดเจนในเรื่องการตั้งหมู่ ตั้งหมู่เขามีปัจจัยอยู่3เรื่องเองนะครับ ท่านให้รู้ว่ามันมีอยู่ว่า1 2 3 4ในการขอตั้งหมู่แล้วเดี๋ยวผมจะ บอกแล้วท่านก็ไปดำเนินการนะ มีผู้บังคับบัญชาคือครูในโรงเรียน ผ่านการอบรม1คน ผมขอเน้นเสียงดังหน่อยเพราะท่านต้องไปทำ1คน ใครก็ได้หลักสูตรใดก็ได้มีกี่หลักสูตรของผู้บัญชา ท่านวิทยากรมีกี่หลักสูตร มีกี่หลักสูตร แม่งห้ายังไง ห้าหลักสูตร หลักสูตรอะไรได้คนเดียว ไม่ต้องมาถามผอ.ต้องผ่านไหม ต้องสำเร็จไหมเขาบอกคนเดียวใครก็ได้ใช่ไหม ผมถามทำไมถึงถามผอ.ไม่แน่ใจ แต่เขาบอกผู้บัญชาใครก็ได้1คน สำเร็จ ไม่ต้องทุกคนที่จะแต่งตั้งคนเดียวเท่านั้นในการตั้งหมู่ ต่อไปครับผู้ทรงคุณธรรมไม่เกิน5เมื่อก่อน จะต้องระบุรายละเอียดเยอะตอนหลังปรับ เมื่อก่อนนักการเมืองก็ไม่เอา นะครับข้าราชการก็ไม่ได้ต้องเป็นบุคคลภายนอกที่ชาวบ้านเคารพนับถือ ปัจจุบันปรับให้เหลือให้ง่ายขึ้นนะ เปิดปรับแบบกว้างๆมีแค่นี้ ให้โรงเรียนสามารถดำเนินการได้เอาแบบง่ายเลยนะ ปรับใหม่เลยไม่รู้ง่ายแบบนี้มันจะดูดีแล้วแต่ผมว่าผมขัดกับ ข้อบังคับหมวดอื่นๆโดยเฉพาะหมวดที่8เรื่องของ อะไรนะ นายกเหล่ากาชาด จังหวัดเขาเป็นข้อบังคับของเขา เขาผู้ทรงคุณธรรมเขามีมากกว่านี้นักการเมืองก็ไม่เอาแต่ผมดูแล้วถ้าอย่างนี้โรงเรียนจะดำเนินการได้ง่าย ผมเห็นใจโรงเรียนหลายโรงที่ผู้บริหาร เป็นนักการเมือง ใช่ไหมครับ ถ้าจำเป็นก็ให้โรงเรียนดำเนินการง่ายขึ้น แต่พอหลักการกาชาดแล้วเขาจะไม่เอา นักการเมือง แต่ผมบอกว่าถ้าอย่างนั้นโรงเรียนจะเดินลำบาก จะอึดอัด นะครับก็ช่วยได้เท่านี้กว้างๆเปิดให้ โรงเรียนสามารถจัดหา ไม่เกิน5 นะครับก็ได้3ข้อนี้ กว้างๆง่ายไหมอ่ะ สะดวกกับโรงเรียนไหม
สะดวก
สะดวกนะครับ นี่คือคุณสมบัติของผู้ทรงคุณธรรม เป็นข้าราชการได้ไหม
ได้
ได้เขาไม่ได้ห้ามแล้วเมื่อก่อนห้าม นะผมมีโอกาสร่วมทำมา10 ปีนะผมพยายามอันไหนที่มันเป็นประเด็นให้โรงเรียนหรือหน่วยงานแต่บางครั้งก็เขาไม่ให้เหมือนกัน ก็มีประเด็นหลายเรื่องที่เขาไม่ยอมให้นะครับก็ ไฟมาให้โดยตลอดนะครับก็พยายามจะให้เอื้ออำนวยกับหน่วยงานและโรงเรียนให้สะดวกมากยิ่งขึ้นในการดำเนินการ อ่ะมาดูแบบพิมพ์ ยกดูนะครับแบบพิมพ์ แบบยุวะหนึ่งอันนั้นมันอาจจะผิดดูผม อันเนี้ยใบเนี้ยเป็นใบขอตั้งหมู่ ขอจัดตั้งหมู่ ผู้ที่จะเขียน จะเป็นผู้บริหารนะครับแต่ส่วนใหญ่ผู้บริหารเซ็นอย่างเดียว ใช่ไหมโรงเรียนใช่ไหม คนอื่นจะอาจจะเป็นหัวหน้าหมวดกิจกรรมเป็นคนล่างหรืออะไรก็แล้วแต่นี่คือการขอตั้งหมู่ ใบเนี้ยยุวะหนึ่งเนี่ยคนอนุมัติต้องผู้ว่าจำไว้นะ ยกเว้นผู้ว่ามอบอำนาจ นะครับ นะจะเขียนไว้ข้างหลังรายละเอียดชัดเจนนะ รายละเอียดในการ ส่งถึงใคร ชัดเจน รายละเอียดชัดเจนเลยบอกถึงใครใครในกรุงเทพทำไงนะครับจังหวัดทำไง โรงเรียนที่ไม่ได้ในกรุงเทพที่ไม่สังกัดก็ ใครผู้ลงนามชัดเจน นี่คือยุวะหนึ่ง กรอกไปเลยใครเป็นนายกหมู่รองนายกหมู่ผู้นำกลุ่มรองผู้นำกลุ่ม ผู้ทรงคุณธรรมใส่ชื่อไปเลย ฝากรายละเอียดเล็กน้อยแต่มันเป็นประเด็นที่สำคัญ ถ้าโรงเรียน ใดที่มีครูมากกว่าจำนวนกลุ่ม นะครับครูมากเช่นกลุ่มหนึ่งมีครูเป็นผู้นำ และเป็นรองผู้นำกลุ่ม2คนแล้ว สมมุติว่ามีครู5คน แต่มีกลุ่มอยู่2กลุ่ม ก็จะมีครูเป็นผู้นำกลุ่ม2คน รองผู้นำกลุ่ม2มันจะตกเดี่ยวอยู่1คน ถ้าท่านไม่แต่งตั้งให้เขาไปเป็น รองผู้นำกลุ่มในกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งคนนี้จะไม่มีคำสั่งแต่งตั้ง ฉะนั้นถ้าโรงเรียนใด มีครูเกินกว่าให้จับครูที่เหลือใส่เป็นรองผู้นำกลุ่มต่างๆผู้นำกลุ่มมีได้คนเดียวแต่รองมีมากกว่า1คนได้ นะครับ โอเคนะครับฉะนั้น ต่อไปท่านนำเสนอต้องบอกรายละเอียดตรงนี้ให้กับโรงเรียนด้วย โอเคนะครับ ต่อไป ยุวะ2อันนี้ คือการแต่งตั้งกรรมการ ก็ต้องใส่ชื่อล้อจากข้าง อันนั้นมา เพราะรายชื่อนี้หน่วยงานในยุวสองเนี่ย หน่วยงานเมื่อกี้ผู้ว่าลงนามนะแต่งตั้งนะ แต่ต่อไปนี้หัวหน้าหน่วยงานนั้นๆจะเป็นผู้แต่งตั้งยุวสองคือกรรมการ ยุวกาชาดโรงเรียน จำไว้นะยุวสอง หัวหน้าหน่วยงานเช่น สังกัดเขตผอ.เขตเป็นคนแต่งตั้งในยุวสองต้องลงนาม นะครับ แล้วก็มีใบประกาศ อย่าถือว่าใบนี้ยุวสองเป็นใบ แต่งตั้งแล้วไม่ใช่ต้องมีใบประกาศแต่งตั้งที่เป็นครุฑเดี๋ยวจะให้ดู นะครับ รายละเอียดมีบอกหมดแล้วนะครับ เราปรับให้ชัดเจนในการ เดินของท่าน โอเคนะ ต่อไปครับ ยุวสาม คือใบสมัครของครู ที่จะเป็นผู้บังคับบัญชายุวชาติผอ.เป็นคนแต่งตั้ง เลือกใครเป็นผู้นำก็คิดไป นะครับ แล้วมีการอบรมที่ไหนก็บอกเข้าไปถ้าไม่มีก็ ปล่อยว่างไว้ นะครับ มีกี่คนก็จำนวนใบเท่านั้น แต่ อย่าลืม ต้องมีหนึ่งคนที่ต้องแนบ สำเนาวุฒิบัตร จำได้ไหมครับถ้าตั้งหมู่ต้องมีคนสำเร็จการฝึกอบรม หนึ่งคน ฉะนั้นต้องมีหนึ่งคนคนเดียวก็พอไม่ต้อง ถ้าอบรมทุกคนก็เอาคนเดียวก็พอมันจะได้ไม่หนาเวลาส่งนะครับคนเดียวผอ.ก็รับรอง นะครับนี่คือยุวสามคือใบสมัคร ยุวสี่ เด็กมี100 คนต้องส่งทั้ง100 คนไหม ส่งเลยเหรอ เด็กสมัครปีนี้100 คนแล้วจะตั้งหมู่100 คนต้องส่ง100 คนไหม ส่งไหม ส่ง100 คนเลยใบสมัครส่งไปให้เขตสังกัดเขตก็ส่งเขต ส่งเลย100 คน
โรงเรียนเก็บไว้
ส่งไปเพื่ออะไร เพราะในเกณฑ์กำหนดไว้แค่12 คนเองใช่ไหมครับส่งไป12 คนก็พอ นะส่งไปไม่ต้องร้อยหนาใหญ่เลยใช่ไหม แต่ถ้า ทางเขตหรือทางศึกษาธิการจังหวัดหรือสพม.เขาบอกว่าเอารายชื่อมาก็พอก็ได้ก็แล้วแต่ให้เกียรติ นายกยุวชาติ นายกหมู่ยุวชาติโรงเรียนนั้นเชื่อแล้วคุณลงนามมาต้องมีเด็ก12 คนนี้ตามชื่อนี้ก็ได้ก็แล้วแต่ แต่ผู้บัญชาต้องส่งคนหนึ่งต้องมี ไอ้สำเนาการฝึกอบรมเท่านั้นเอง ทั้งนี้ทั้งนั้นต้อง คุยกับหน่วยงานว่าเขา จะต้องใช้12ใบหรือใช้รายชื่ออย่างเดียวอย่างเงี้ย ท่านก็ดำเนินการตามหน่วยงานนั้นๆนะผมพูดในภาพกว้างนะครับ ไม่เจาะจงว่าจะต้องทั้ง12ใบสมัครส่งไปหรือไม่ใช่แล้วแต่หน่วยงานหน่วยงานบางหน่วยงานก็บอกว่า แค่รายชื่อมาก็พอให้เกียรติผอ.ลงนามมาแล้วเชื่อว่ามีเด็ก12คนจริง ครับนี่คือ การกรอกข้อมูลแบบพิมพ์ยุวชาติ 1-4 ในการขอจัดตั้งหมู่ ชัดเจนนะ ชัดเจนนะ โอเคนะครับ นี่คือใบ ประกาศเมื่อ เซ็นใน ยุวะ2แล้ว ท่านต้องเอารายชื่อนั้นมาใส่ เรียงลงมาใครเป็นอะไร ใครเป็นกรรมการของโรงเรียน ใครเป็นเลขา แล้วก็ลงนามอันนี้เขตพื้นที่ผมขอมาเมื่อ2วันนี้ไปทำที่นครไล่ขอมา จากเพชรบูรณ์ขอเขาก็ไปเอาคำสั่งมาให้
นี้ผู้ได้รับการแต่งตั้งปฏิบัติหน้าที่ยุวกาชาดในสถานศึกษาที่ตนเอง
นะ แต่บางที่ก็จะมีรายละเอียด
รับผิดชอบให้ปฏิบัติตามวัตถุประสงค์ของกาชาด
ให้ มีบทบาทหน้าที่ของกรรมการ
และนโยบายของกรรมการ
เอามาจาก
ตามอำนาจข้อที่
ข้อบังคับมาใส่
74 ตามข้อบังคับสภากาชาดและการเพิ่มเติม 62 หมวด
ก็ได้ก็แล้ว แต่ต้องเป็นใบนี้ นะครับใบสำคัญ
4 ว่าด้วยยุวกาชาดต่อไปสั่งณวันที่
พอได้ใบนี้โรงเรียนได้ใบนี้
จุดจุด 63
ฝากศึกษาธิการจังหวัดถ้าได้ถ้าท่านจะให้มีเสน่ห์กับตัวเอง ให้โรงเรียน ถูกใจท่านชอบใจท่านท่านดำเนินการแทนโดยการส่ง สำเนาอันนี้ไปขอเครื่องหมาย กรรมการสถานศึกษาที่ สำนักการลูกเสือสำนักการลูกเสือจะขอจากสภามาให้ตามรายชื่อนี้ เดี๋ยวจะให้ชมเคยเห็นไหมเครื่องหมายกรรมการ สถานศึกษาเคยเห็น ปัจจุบันนี้ไม่มีแล้ว มีไหมใครยังมีอยู่ไหม ยังมีอยู่ โอเค นะครับก็เป็นคำสั่งนี้นะครับอย่าไปเซ็น อันนี้คือใบสำคัญตั้งหมู่ที่ผู้ว่าจะต้องลงนามตรงนี้ แล้วบางจังหวัดเขาก็ปั๊มตาสิงห์ ใช่ไหมเพราะมหาไทย ทำไมต้องผู้ว่าลงนาม เพราะผู้ว่า ถ้าสมัยโบราณ เจ้าเมืองใช่ไหม เจ้าเมืองปฏิบัติราชการแทนพระเจ้าอยู่หัว เขาจึงต้องให้ผู้ว่าลงนามข้อบังคับกำหนดเลยต้องผู้ว่าลงนามเท่านั้น อันนี้ใบเก่ามากเมื่อ40 กว่าปีที่แล้วเป็นใบนี้มีไหมโรงเรียนใดมีใบนี้อยู่ อยู่เหรอ อยู่จริงป่ะโรงเรียนอะไร อ๋อโรงเรียนอนุบาลชัวร์ เขาเก็บดีโรงเรียนอนุบาลเขามีการสะสมมีการ ห้าสออย่างดีนะครับแต่ไม่เสมอไป นะบางอนุบาลก็หาไม่เจอ แต่อนุบาลส่วนใหญ่เริ่มยุวชาติมาโดยตลอด ทั่วประเทศนะนี่คือข้อมูลเก็บไว้ดีไม่มีแล้วใบนี้ นะครับ หลังมาจะเป็นใบนี้ ใบนี้ อันนี้ว่าปัจจุบันแล้วไม่ใช่ อันนี้จุดปัจจุบัน ต่างกันไหม ต่างตรงไหน ฮะ ตรงกรอบ สายตาสั้นไปหรือเปล่า ต่างตรงไหน พระนามครับ
พันปีหลวง
ฟอร์มเดิมหมดเลยเปลี่ยนเพิ่มพระนามครับ นะเพราะเป็นพระพันปีหลวงแล้วก็เติมเข้าไป แต่ฟอร์มแบบเดิม เมื่อก่อน ข้อบังคับนี้ไม่ออกผู้ว่าบางท่านไม่กล้าลงนาม จะมีปัญหาโดยเฉพาะนครพนมใช่ไหม ใช่ไหม ผู้ว่าไม่ลงนามทำไมผู้ว่าขอเพราะว่ากลัวคำว่า มีพระราชสาวนีโปรดเกล้า ท่านไม่กล้าลงนามเฮ้ยผมมีสิทธิ์เหรอ ไม่ใช่เฉพาะนครพนมหลายจังหวัด เพราะตอนนี้พอเรื่อง ฉันเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินผู้ใหญ่ก็ไม่กล้าลงนาม ต้องหา เอกสารอ้างอิงให้ ถึงจะลงนาม ก็เป็นแบบนี้ผม ปรับให้เรียบร้อยตอนนี้อยู่ในข้อ 74/2 นะ มี3ท่านนี้ที่ลงนามในใบ จัดตั้งหมู่คือ ปลัดกระทรวงสาธารณสุขก็คือโรงเรียนที่ไม่ได้สังกัดกรุงเทพมหานคร ในกรุงเทพนะครับ ปลัดเป็นผู้ลงนาม ของกรุงเทพมหานครก็ผู้ว่าลงนาม ต่างจังหวัดก็ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้ลงนาม3คนนี้เท่านั้นคนอื่นไม่ได้ เราบุชัดเจนตอนนี้ชัดเจนแล้ว ท่านถ่ายไปเลยหน้านี้ให้ท่านหรือเอาทั้งเล่มให้ท่านดูก็ได้ ให้ท่านดูแล้วขอคืน เพราะมีเล่มเดียว เพราะเล่มที่เอามาแจกท่านขอมาจากสภากาชาดไทยเราพิมพ์ไม่ได้นะครับ ที่มาแจกนั่นของสภากาชาดไทยนะ
เรามีสองเล็บ
อยู่ไหนอ่ะ
ขอเข้ามาเราพิมพ์ไม่ได้ ต้องขอ
สองเล็บ
อ๋อ ครับ
นี่เราเอ็ด
โอเคนะครับ
เขาเอา
ครับ
ไอ้เป่าไฟ